รหัสคลิปความดัง ถ้าอยากจะเป็นคนดัง ต้องมีรหัส สาม ข้อนี้ หนึ่ง หน้าตาดี คือหญิงสวยชายหล่อ แค่เปิดช่องทำคลิปเอาหน้าตัวเองออกมา ยังไงก็มีคนดู ก็มีคนชื่นชอบ เพราะหน้าตาของคุณคือรหัส ใครๆก็ชอบของดีๆ งามๆครับ สอง ครับ ความสามารถ ถ้าคุณคิดว่าหน้าตาตัวเองไม่ได้โดดเด่น ก็ต้องเอาความสามารถที่โดดเด่นมาสู้ ถ้าความสามารถที่คุณมีอยู่นั้น ไม่มีใครสู้ได้ นั่นก็คือรหัสความดังของคุณครับ ข้อสามครับ ตลก คือถ้าคุณหน้าตาก็ไม่ค่อยโดดเด่น ความสามารถก็ไม่โดดเด่นเลย คุณเล่นตลก พูดให้ตลก สร้าง entertain ให้คนอื่นได้ไหม ถ้าได้นั่นก็คือรหัส สามรหัสที่กล่าวมานี้ ถ้าคุณมีแค่ข้อใดข้อหนึ่ง คุณก็ดังได้ ขอเพียงมีวิธีที่ดี และมุ่งมั่นมากพอ และถ้าทั้งสามข้อนี้อยู่ในตัวคุณหมดเลย คุณดังได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม Alibàba ฟันธงครับ แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรสักข้อเลย ผมแนะนำว่าวางโทรศัพท์ลง มักจะไหนก็กลับไปทางนั้น ทางนี้ไม่เหมาะสมกับคุณครับ